ครับผมนายณัฐวัฒน์เฉลิมผลรหัสนักศึกษา 54010063049 ครับ ก็จะมาทำนะครับ <coughs> การ explode view ของ flash drive ของเรานะครับ ก็คลิกที่ configuration นะครับ add new configuration นะครับ เลือกพิมพ์ว่า explode นะครับหรือระเบิดนะครับระเบิดชิ้นงานครับ ก็จากนั้นนะครับเราจะ insert นะครับ explode view นะครับ ผมก็จะคลิกโซนนี้ครับ แล้วก็ดึงออกมาครับคลิกโซนนี้ครับ แล้วดึงออกมาครับเอาอย่างนี้ดีกว่าครับผมเอามันย้อนกลับเข้าไปครับ โอเคทำทำไมต้องไงต่อเอาช่างมันเลยครับ โอเคครับเรา export มันเสร็จแล้วครับ จากนั้นนะครับเราจะ insert นะครับ สิ่งที่เรียกว่า explode sketch line นะครับ ก็ผมจะอย่างนี้ครับหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็นี่หนึ่งครั้งนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ จบ